ถ้าเงินมันหมุนไม่ทัน แต่เราเนี่ยก็ไม่อยากไปพึ่งแอปนอก ระบบเนี่ยมันทวงโหดโทรปั่นประสาท วันนี้ก็มีตัวเลือกนะ เป็นเงินด่วนแบบถูกกฎหมายด้วย ใช้บัตรประชาชนใบเดียว สมัครในมือถือได้เลย เหมาะมากนะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ ฟรีแลนซ์คนทำงานอิสระ หรือแม้แต่คนเงินเดือนน้อยๆเนี่ย แต่ว่ามีเงินเข้าบัญชีต่อเนื่อง ใครที่เป็นสายกู้ง่าย ไม่อยากใช้สลิปเงินเดือน ฟังให้จบ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ปัญหาที่หลายคนเจอคือไม่มีสลิปเงินเดือน รายได้ไม่คงที่ แล้วก็ไปเจอพวกแอปเถื่อนนะ ดอกโคตรโหดแถมทวงหนี้ก็หนัก เพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเลือกสินเชื่อดิจิทัลแบบถูกกฎหมายนะ จากสถาบันการเงินจริง ใช้ข้อมูลชัดเจน สมัครผ่านแอปปลอดภัย คือเลือกเจ้าใหญ่เนี่ยปลอดภัยกว่า แล้วตัวที่หลายคนถามมาเยอะมากๆเลยนะ ในช่วงนี้เนี่ย ก็คือ PayPlus ของกรุงศรี First Choice จุดเด่นคือสมัครง่ายนะ ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ยืนยันตัวตนเนี่ยก็ทำได้ผ่านมือถือ แล้วก็จะได้วงเงินเนี่ย เอาไว้ทั้งกดเงินสด แล้วก็ผ่อนของแบบไม่ต้องใช้บัตรจริง PayPlus เนี่ยเป็นสินเชื่อดิจิทัลจากกรุงศรี First Choice สมัครผ่านแอป UCHOOSE ได้เลย ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ยืนยันตัวตนด้วยกรุงศรี iConfirm มี สอง ฟีเจอร์หลัก หนึ่ง ก็คือเบิกเงินสดผ่าน UCash ในแอป สอง ผ่อนสินค้าได้ทันที แค่สแกน คิว อาร์ ที่ร้านค้านะที่เขาร่วมรายการเนี่ย มีมากกว่า สองพันหกร้อย สาขาทั่วประเทศ วงเงินสูงสุด สองหมื่น บาทนะ แล้วก็ผ่อนสบายได้สูงสุดเนี่ย ห้า เดือน ดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ สามถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการกู้ หรือดอกเบี้ยปกติในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ บัตรนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกง่าย แล้วก็ไม่ต้องมีบัตรจริงอีกด้วย ใครกู้ได้บ้าง คุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยก็คือสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี รายได้ประจำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป หรือว่ามีเงินหมุนเข้าบัญชีเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ไม่มีประวัติค้างชำระหนี้ เหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้าแรงงานอาชีพอิสระ ที่เขามีเงินเข้าบัญชีเป็นประจำ วิธีการสมัครเนี่ยก็มีขั้นตอนนะ อันดับแรกก็ดาวน์โหลดแอป UCHOOSE มา เข้าไปเลือกเมนูสมัครบัตรนะ เลือกเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เลือกเป็น First Choice Pay Plus จากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไข สแกนบัตรประชาชนนะ กรอกข้อมูล ยืนยันเปิดเผยข้อมูลเครดิต แล้วก็ยืนยันตัวตนนะ ผ่านกรุงศรี iConfirm ไม่ต้องมีสลิปก็ได้นะ ใช้เงินเข้าบัญชีสม่ำเสมอเป็นหลักฐานแทน เคล็ดลับก็คือใช้บัญชีเดียวให้ชัดเจน เงินเข้าบ่อยนะ มากกว่าเข้าก้อนเดียว แล้วก็อย่าเพิ่งสมัครหลายเจ้าในช่วงเวลาใกล้ๆกัน ทำธุรกรรมเนี่ยให้มันสม่ำเสมอนะ โอกาสอนุมัติก็จะสูงขึ้น สำหรับใครที่อยากจะมีวงเงินฉุกเฉินไว้ใช้ได้เงินไวปลอดภัย ไม่เสี่ยงนอกระบบ PayPlus เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียว ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ